สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางศิวพรคนทีค่ะ เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ของบ้านโคกม่วง หมู่ที่หนึ่งตำบลโคกม่วงนะคะ แล้วก็เป็นเหรัญญิกประจำกลุ่มค่ะ
ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเงินของกลุ่ม บัญชีรายรับรายจ่าย และงบดุล
สาเหตุที่สมัครไปเป็นสมาชิกไอ้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนี่ยก็
เพื่อสร้างวินัยการออมและการบริหารเงินทุน โดยการฝากเงินสัจจะเดือนละ หนึ่งร้อย บาท สะสมทุกเดือนเป็นเวลาเกือบ สอง ปี ทำให้ปัจจุบันมีเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อย บาทถ้วน นางศิวกร คนที ยึดหลักคำสอนของพ่อหลวง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทางสายกลางแห่งความพอดี สร้างความมั่นคงทางอาหาร ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ มีอาหารปลอดภัย มีผักอินทรีย์บริโภค มีเหลือแบ่งปันเพื่อนบ้าน สร้างความรัก ความสามัคคีแก่คนในชุมชน นางศิวกร คนที เป็นผู้มีจิตอาสา ร่วมบริจาคโลหิต เยี่ยมผู้สูงอายุ ทำบุญตักบาตรและรักษาศีล ศึกษาดูงานกลุ่มออมทรัพย์ดีเด่น เพื่อหาความรู้กลับไปใช้กับกลุ่มของตนเอง